สวัสดีครับ ไร้สาระมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็ ไม่มีสาระเหมือนเดิม <laughs> นะครับเออไม่มีสาระเหมือนเดิมเห็นไหมมีแต่ไอ้ขี้เล็บ <laughs> มีแต่เอาขี้เล็บมาให้ดูอยู่นี่แหละเออเอาพระมาให้ดูเนี่ยเขาไม่ดูไงเขาดูขี้เล็บ <laughs> เออเขาสังเกตแต่เล็บเราเขาไม่สังเกตพระนะเออเวลาเรารีวิวพระเนี่ยไม่ดูพระเลยดูแต่เล็บเนี่ยหาเรื่องแซวดิ เออตัดแล้วมันได้แค่นี้อะไรมันก็อุดลงไปเหมือนเดิมแหละเพราะเป็นคนทำเวียกทำงาน ไม่ใช่นั่งขัดเล็บอยู่บ้านธรรมดานะครับผมเอ้า นะครับ วันนี้ก็มาชมสมเด็จเขาเรียกอะไร สมเด็จพิมพ์เก้าชั้นนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เก้าชั้นนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ เจ็ดชั้นอันนี้พิมพ์เก้าชั้นเอาดูพิมพ์นี้ก่อนนะครับ นะครับเอ้านะครับดูแล้วนะครับ ตั้งสมมุติฐานเออปานเลี่ยนวิทยาศาสตร์ไปเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เอ้านะครับตั้งสมมติฐานหรือเดานะครับว่าเป็นของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับเออเดาถูกไหม ผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันแหละนะครับที่จริงก็ได้มานานแล้ว นะครับแต่ว่าหาที่ไม่ได้นะครับหาที่ไม่ได้นะครับ แต่ตามไปเทียบพิมพ์ไปเทียบพิมพ์ไป อะไรมา แล้วนะครับไปค้นข้อมูลแล้วก็ไปเทียบพิมพ์มาแล้วก็พอที่จะเดาๆทางได้บ้าง นะครับผมเอาใครเดาเป็นอะไรบ้างคอมเมนต์ นะครับใครเดาเป็นอะไรบ้างคอมเมนต์นะครับผมอ่ะ นะครับที่แรกก็นึกว่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรย้อนยุควัดเกตชโยปีสามหนึ่งเออปีสามหนึ่งปีอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า ถ้าเป็นอ่าเขาเรียกนะมันมีจะอกกระบอกใช่ไหมอกกระบอกกับอกกล้องแต่ถ้าไปดูในทำเนียบ วัตถุมงคลแล้วนะครับถ้าเป็นเก้าชั้นเนี่ยมันจะเป็นอกกระบอก นะครับแต่อันเนี้ยเป็นเก้าชั้นแต่เป็นอกเขาเรียกอะไรนะ อ่าอกร่องนะครับก็เลยไม่ถูกพิมพ์ไม่ถูกพิมพ์นะครับผมแต่เนื้อหาดีมากเลยเนื้อหาสวยมากนะครับเป็นพระที่สวย นะครับนี่เห็นไหม เนื้อหา อ่ะใครดูไม่สวยบ้างเนี่ย นะครับแขนล่ำๆนะครับนี่เห็นไหมมิติมิติพระนะครับเนื้อผงพุทธคุณ นะครับเนื้อผงพุทธคุณหูใบสีนะครับเออนี่ ดูขอบตัดบ้างนี่เห็นไหม ตัดลักษณะอย่างนี้ ก็พอมีอายุอยู่นะครับพระเนี่ยพอมีอายุอยู่นะครับผมอ่ะ นะครับก็ตามที่ผมเดาตั้งสมมุติที่เดา <laughs> นะฮะก็ผมนะฮะมองไปทาง พระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามชัยนาทนะครับเพราะว่าไปเทียบพิมพ์แล้ว นะครับก็ออกไปทางหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์เนี่ยแขนล่ำๆอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เขาเรียกอะไรฐานโค้งๆอย่างเงี้ยเนี่ยฐานแบบเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเป็นเก้าชั้นแล้วก็บิดลงจะเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยแตกซะเนาะหลุดมือ นะฮะอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ตามข้อมูลเขาบอกสร้างราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับไม่เกินอ่าขึ้นมานะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเพราะว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับก็เขาเรียกอะไรถอดพิมพ์อ่าถอดพิมพ์อ่าอยู่หลายวัดหลายสำนักเหมือนกันนะครับผมก็ ค่อยๆไปเทียบตามพิมพ์ของหลวงพ่อเอานะครับหลวงพ่อกวยชุนตโลนะครับก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของพุทธาคมนะครับก็ ในยุคนี้นะครับคนก็นิยมกันมากแม้กระทั่งพระเครื่องที่ไม่ได้ทันหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับพระเครื่องที่ไม่ได้ทันหลวงพ่อกวยเนี่ยย้อนยุคตั้งแต่ท่านละสังขารไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วก็จะไปในอนาคตด้วยเนี่ยนะครับก็ คนนะครับก็ประชาชนก็ให้ความเรียกอะไรให้ความนิยมชมชอบนะครับให้ความเลื่อมใสศรัทธากันเยอะนะครับทำให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ อ่า อ่าค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร มีการหมุนเวียนอยู่ในตลาดตลาดตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะย้อนยุคนะครับโดยเฉพาะย้อนยุคนะครับในทันยุคเนี่ย ทันยุคบางบางรุ่นนี่ไม่ได้มีราคาเท่ากับย้อนยุคนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันเล่นยากนะครับหลวง หลวง พระเครื่องของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับท่านทำทำเยอะมากสร้างเยอะมากเขาว่านะครับผมแล้วทีนี้ทำให้คนที่ ไม่ได้มีความชำนาญเนี่ยคนที่ไม่ได้มีความชำนาญเนี่ย นะครับก็แบบดูแบบไม่ขาดหรือดูไม่อะไรเงี้ยก็ทำให้แบบเออเจอแต่ของแบบ ของยัดวัดบ้าง นะครับของยัดวัดบ้างของเก๊บ้าง นะครับก็เจอกันอ่า อ่าบ่อยก็เลยทำให้คนเนี่ยนะฮะ คือไม่กล้าที่จะเช่า ไม่กล้าที่จะเช่าวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อกวยเท่าไหร่ที่เป็นทันๆนะครับแต่ว่าต้องเป็นพิมพ์ที่เป็นมาตรฐานจริงๆนะครับคนถึงจะกล้าเช่านะครับผมเออแต่ถ้าเป็นพระแบบหลากย่อยที่ท่านถอดพิมพ์มาทั้งพระลีลาบ้างพระ อ่าศิวลีบ้างอะไรบ้างที่ท่านถอดพิมพ์มาเยอะๆเนี่ยนะครับบางทีก็ไม่มีในสารระบบที่เขาหามาข้อมูลมาก็มีทำให้คนแบบก็ไม่ค่อยกล้าเช่าเท่าไหร่ราคาก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรราคาก็ไม่ได้ขึ้นสูงนะครับเออแต่ย้อนยุคบางรุ่นราคาขึ้นสูงปี๊ดเลย <laughs> นะครับราคาขึ้นสูงมากนะครับผมก็ก็ก็คือคนเขาเขาเขาเรียกอะไรเขามั่นใจไงเออเขามันถึงถึงจะเป็นย้อนยุคแต่เขาก็มั่นใจไงเขาก็เลยกล้าเช่านะครับแต่อันเนี้ย นะครับดูแล้วนะครับเออเป็นของ หลวงพ่อกวยแหละนะครับผมแต่ว่าหลวงพ่อกวยก็ จะสร้างอยู่หลายเนื้อนะครับเออทั้งเนื้อดินนะครับเนื้อ อ่า ผงใบลานนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับอ่าเนื้อผงพุทธคุณนะครับก็สร้างอยู่หลายเนื้อเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณ นะครับพิมพ์เก้าชั้นวัดเกตชโยนะครับผมเออเป็นการ เขาเรียกอะไร อ่าล้อพิมพ์ล้อพิมพ์วัดเกตชโยนะครับผมอายุพระเห็นไหมฮะ เนื้อก็พอใช้ได้อยู่นะครับผมก็แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับถ้าไม่มั่นใจให้ให้ให้เช่าเขาบอกว่าให้เช่าพระที่ อ่าเป็นเป็นผงน้ำมันไว้เป็นหลักเขาว่าอย่างนั้นนะครับถ้าหลวงพ่อกวยเนี่ยถ้าอยากให้มั่นใจเนี่ยนะเขาบอกให้เช่าเช่าพระผงน้ำมันไว้เป็นหลักก็ต้องเป็นผงน้ำมันเก่าด้วยนะครับ เออก็ต้องเป็นผงน้ำมันเก่าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นผงน้ำมันแบบอ่า <laughs> ใหม่ๆนะครับเออเขาบอกถ้าอยากให้มั่นใจนะครับอย่างองค์นี้นะครับเป็นพระเขาเรียกพระพิมพ์คะแนนนะครับพิมพ์คะแนนเนื้อผงน้ำมัน นะครับหลวงพ่อกวยปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ดูพิมพ์ดูความเก่านะครับถึงอยู่นะครับนี่ นี่ อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ ถ้าอยากจะ มั่นใจเลยในเกี่ยวกับพระเครื่องของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะให้เช่าเป็นประเภท อ่าเนื้อผงน้ำมันไว้เป็นหลักนะครับนี่ก็ต้องเป็นผงน้ำมันลักษณะอย่างนี้นะครับจะได้เป็นมั่นใจเลยถ้าถ้าคนที่แบบไม่ไม่ว่าเช่าพระเนี่ย อ่าไม่ได้เกิดความมั่นใจในในเรื่องของพระเครื่องของหลวงพ่อกวยนะครับผมอันนี้นะก็เช่าเป็นเนื้อประมาณนี้นะครับเนื้อ เนื้อเป็นเนื้อไอ เขาเรียกอะไรผงน้ำมันนะครับเนี่ยแก่ๆเก่าๆเนี่ยนะครับ จัดมากเลยเนื้อนะครับเนี่ย เป็นเนื้อผงน้ำมันที่จัดอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้นะครับผมถ้าอยากให้ นั้นแต่ถ้าเรามั่นใจอยู่แล้วนะครับเออคนที่แบบมีความมั่นใจอยู่แล้วอ่าไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น <laughs> นะฮะเพราะว่าพระแท้อยู่แล้วไงแต่ถ้าเราแบบเออมองเป็นทางเดียวกันเหมือนกับผมเนี่ยว่าเป็นหลวงพ่อกวยแล้วก็แขวนได้เลยนะครับหรือแบบไม่มั่นใจแต่ว่ามันเป็นพระแท้อยู่แล้วไงอายุพระก็พอใช้ได้เอออายุพระใช้ได้อยู่ในยุคที่ หนึ่งหนึ่งกว่าอยู่เออปีสองพันห้าร้อย สิบห้าขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมฮะเราก็กล้าแขวนได้เลยแล้วก็พิมพ์ไปเทียบแล้วนะครับก็ออกไปทางหลวงพ่อกวยนั่นแหละนะครับผมก็ผมก็เลยตีเป็นหลวงพ่อกวยนะครับหรือใครมองเป็นอย่างอื่นบ้างนะครับจะมองเป็นสร้างเขื่อนก็ไม่ใช่นะครับไปดูพิมพ์แล้วไม่ไม่ใช่สร้างเขื่อนนะครับไม่ใช่เกศชโยสร้างเขื่อนนะครับแล้วก็ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะย้อนยุคเกศชโยรุ่นอะไรนะรุ่นประวัติศาสตร์ก็ไม่ใช่นะครับที่แรกก็นึกว่าเป็นรุ่นประวัติศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีอะไรแดงๆอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับเหมือนกับปั๊มปั๊มตาสิงอะไรเหมือนกับปั๊มของวัดเกศชโยแต่ว่าดูแล้วไม่ใช่นะครับมันน่าจะเป็น คาบ เขาเรียกคาบคาบกาวที่มันที่คนเก่าเขาแปะเขาใส่กรอบอย่างเงี้ยแล้วเขาติดกาวมั้งก็เลยคาบกาวก็เลยติดมานะครับคาบกาวก็เลยติดมานะครับก็เลยดูไปเทียบพิมพ์แล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นอ่าวัดเกศชโย รุ่นประวัติศาสตร์จะไม่มีเก้าชั้นเออมีเก้าชั้นอยู่แต่ว่ามันต้องเป็นอกตลอดไงส่วนมากเป็นเจ็ดชั้นนะครับผม นะครับพระสมเด็จก็ อ่าแท้แต่ว่าหาที่ไม่เจอนะฮะก็เยอะเหมือนกันนะครับอย่างองค์นี้นะครับเห็นไหมนี่ อันนี้เป็นเนื้อ นะครับเนื้อผง เนื้อผงคล้ายๆเนื้อผงกระเบื้อง นะครับเนื้อดินก็ได้ผมว่าเป็นเนื้อผงกระเบื้องซะมากกว่านะครับเห็นไหม เจ็ดชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชั้น นะครับอันนี้เก้าชั้นนะครับจะดูเห็นไหมฮะดูงานศิลป์ต่างกันตรงไหนนะครับต่างกันตรงเข่าเห็นไหมฮะ หัวเข่าเออมันเหมือนกันเลยต่างกันตรงไหนต่างกันตรงอกนี่แหละแต่ว่าอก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 องค์นี้จะนูนมากเลยเห็นไหม นูนมากเลยนะครับ อันเนี้ยนะครับผมก็ตีเป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ นะครับเพราะหลวงพ่อกวยสร้างเยอะนะครับอืมนี่ นี่ เก่านะครับอันนี้เก่านะครับไม่ใช่ไม่เก่านะครับนี่ แต่ไม่ใช่เกศชโยนะครับว่าอันนี้เป็นเจ็ดชั้น แล้วก็อกก็เป็นอกแบบเนี้ยอกอกกระบอกหรืออกตัน หรืออกกระบอกแต่นูนมากเลยหน้าอกในการทำพิมพ์ลึกมากเลยเห็นไหม อ่ะ นะครับนี่ นะครับ ฟึบแบบนี้ อ่า นะครับนี่แล้วก็แท้อยู่แล้วแหละอย่างเงี้ยนะครับผมด้านหลังก็เรียบนะครับด้านหลังเรียบ ด้านหลังเรียบปุ๊บแบบนี้ นะครับผมอ่ะนะครับใครมองเป็นรุ่นใครมององค์นี้เป็นเกจิอื่นบ้าง <laughs> นะครับเออเห็นไหมเพราะว่าอะไรเนี่ยเห็นไหม เห็นชั้นที่เขาแกะไหมเหมือนกันเลยนี่ลักษณะงานออกไปทางเดียวกันเลย เห็นไหมฮะแต่ต่างกันที่ชั้น ชั้นเนี่ยเก้าชั้นกับเจ็ดชั้นแล้วก็ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็ อ่า เป็นพระที่ อ่าค่อนข้างที่จะถ้าใครไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ศึกษาเยอะๆนะครับไม่ได้ศึกษาแบบหลากหลายนะครับก็อาจจะสับสนบ้างผมก็สับสนเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตามที่ไปเทียบพิมพ์แล้วไปอะไรมาต่างๆแล้วจะออกไปทางหลวงพ่อกวยนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่า อ่า อ่าถ้าไม่ใช่คือถ้าเป็นราคาเนี่ยถ้าไม่ใช่ผงน้ำมันแบบนี้จะไม่ค่อยมีราคานะครับอืมจะไม่ค่อยมีราคาแต่ถ้าเป็นผงน้ำมันแบบนี้นะฮะ ผงน้ำมันเนี่ยแบบนี้ พระเครื่องของหลวงพ่อกวยก็จะมีราคามากกว่า นะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นผงน้ำมันนะครับนี่ เออถ้าอยากให้มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่อกวยก็เขาบอกให้เช่าเป็นผงน้ำมันไว้เป็นหลัก นะครับผมถ้าไม่มั่นใจนะครับนี่เห็นไหมเช่าผงน้ำมันไว้เป็นหลักนะครับผม นะครับแต่อันนี้ก็เป็นท่านก็สร้างหลายเนื้อเหมือนกันนะครับเนื้อดินก็มีเนื้อผงพุทธคุณก็มี นะครับก็ก็ค่อนข้างก็ค่อยๆไปเขาเรียกอะไรเทียบพิมพ์เอาไปเทียบพิมพ์เอานะครับเพราะท่านสร้างเยอะนะครับท่านสร้างเยอะมากไม่มีในสารระบบก็ยังมี <laughs> นะครับไม่มีในสารระบบก็ยังมีเพราะหลวงพ่อกวยเสกพระเยอะมากตามข้อมูลว่าอย่างนั้นนะครับผมอ่ะนะครับผม ก็ส่วนราคานี่ก็ อ่าอ่าราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บวกลบนะครับก็ไม่รู้ว่าบวกขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลบขึ้นเท่าลบลงเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่า หนึ่งพัน บวกลบแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นพระที่เขาเรียกอะไรค่อนข้างที่จะ อ่าเทียบพิมพ์ยากนะครับไม่ไม่เหมือนพวกประเภทอ่าที่พิมพ์มาตรฐานของเขานั่นก็คือว่าพวกไอ้โพเก้าใบหลังพระแม่ธรณีหลังยันตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยน่ะจะเป็นแบบมาตรฐานนะครับแต่ถ้าเป็นพระที่ถอดถอดพิมพ์ลักษณะอย่างเงี้ยพระล้อพิมพ์เออเขาเรียกว่าพระล้อพิมพ์ทั่วๆไปเนี่ย น่าจะหารูปแบบมาตรฐานได้ยาก นะครับแต่ให้ให้ดูเขาเรียกอะไรงานเขาเรียกอะไรงานศิลป์หรืองานแกะหรืองานเขาเรียกอะไรงานแบบงาน ค่อนข้าง อ่าเขาเรียกอะไร งานศิลป์งานแบบนั่นแหละออกไปทางไหนก็ก็เขาก็จะมองเป็นทางนั้นนะครับผมอ้าวใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าผมหลงทางอยู่คนเดียว <laughs> เป็นพระที่เขาเรียกอะไร ยากเนาะนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เช่าแพงนะครับก็เก็บไว้เจอก็สวยเนื้อสวยด้วยไงไม่ใช่ไม่สวยนะองค์จริงเนี่ยสวยมากเลยเนื้อหาเนี่ยเห็นไหม เนื้อหาสวยมากเลยนะครับพิมพ์ก็สวยเนื้อหาก็สวยแบบเลี่ยมทองแขวนคอได้สบายเลยแหละแบบเนี้ยนะฮะเห็นไหม คราบแป้งเก่ายังติดอยู่เลย นะครับสำหรับพระสมเด็จ นะครับผมเห็นไหมครับอ่าอันนี้มั่นใจนะ อันนี้ยังมั่นใจเลยอ่ากล้ากล้า กล้าเลี่ยมแขวนอ่า แขวนคอเลยองค์เนี้ยนะฮะทั้งสององค์นั่นแหละทั้งสามองค์นี่แหละผมกล้าเลี่ยมแขวนแล้วกันนะครับเพราะเป็นพระแท้ นะครับเออพระแท้ไงก็กล้าเลี่ยมใช่ไหมฮะอายุเก่าก็เก่าด้วยเป็นพระที่เก่าด้วยนะครับไม่เทะไม่เก๊แน่นอนเห็นไหม มันจะหนาข้างนึงเห็นไหมฮะหนาข้างนึงรีบข้างนึง เห็นไหมหนาข้างนึงบางข้างนึงเห็นไหมฮะหนาข้างนึงบางข้างนึง หนาข้างนึงบางข้างนึง นะครับก็เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะก็ถือว่าอ่าดูเขาเรียกอะไรดูคลาสสิกดูเป็น นะดูเป็น สบายตาดีนะครับสำหรับพระสมเด็จส่วนดูยากๆนี้ได้มาเนี่ยดูคิดว่าอันนั้นแล้วเนี่ยฮะก็ยังแบบ เออคาราคาซังอยู่นะแต่ว่า <laughs> เออแต่ผมดูแท้ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเออทำคลิปไปแล้วแหละนะครับคนก็ว่าเออทำไมใหม่จังใช่ไหมฮะทำไมใหม่จังเนื้ออย่างนี้ทำไมใหม่จัง ที่จริงไม่ได้ใหม่นะครับ ไม่ได้ใหม่เลย แต่พระกับเขาทำความสะอาดมาต่างหากผมว่านะ พระทำความสะอาดมานะครับเห็นไหมเนี่ยเส้นอันนี้ยังชัดขึ้นคมเลย นะสามสามห่างห้าดันนะครับเห็นไหมหูก็ติดชัดอยู่นะ นี่ขีดในหูก็มีขีดในหูก็มี นะครับนี่ อ่ะนะครับ มือเห็นไหม นะครับองค์เป็นล่ำล่ำ องค์จะเป็นล่ำล่ำ นะครับก็ผิวผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนองค์นี้เลย เนี่ยพระที่มีอายุหลายร้อยปีนะฮะผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนกันเลยแต่ต่างกันที่คุณสมบัติของเขาเรียกอะไร ของอ่า เขาเรียกอะไร อ่ามวลสารที่มาทำเห็นไหมฮะอันนี้อาจจะขึ้นขึ้นไขขาวเยอะคือพระไม่ได้ล้างเยอะ นะครับเห็นไหมนี่ นะครับนี่ ด้านหลังเห็นไหมด้านหลัง ใส่กันเลย ด้านหลังมีลักษณะแบบต้นตำรับการทำเนี่ย เขาเรียกอะไร ดูเหมือนฝีมือการทำเนี่ยเหมือนกันมากเลยแต่พระคนละกุนะครับอันนี้พระคนละกุแต่ว่าพูดถึงพระกุที่เราแบบรู้สึกว่ามีความมั่นใจว่าแท้ไงเอออย่างองค์เนี้ยแท้แน่นอนเนี่ยแท้ นะครับองค์เนี้ย คือเนื้อแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนก็เลยมองมองไม่แท้เออเนื้อสีเนี้ยไม่ค่อยมีคนส่วนมากจะเป็นสีขาวบ้างสีดินสีพิกุลอะไรของเขาบ้างแต่สีแบบเนี้ยไม่มีนะครับคนก็เลยมองไม่แท้นะครับผมแต่ผมเอ๊ะผมทำไมผมมองแท้เพราะว่าอะไรถ้าได้จับแบบ ถ้าได้จับแบบ จับแบบเนี้ยเหมือนกันได้สัมผัสผิวเหมือนกันเนี่ยผิวเนี่ยที่เราสัมผัสเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเดะเลย เนี่ยพระสององค์จับผิวเนี่ย เหมือนกันเดะเลยนะครับแทบไม่ไม่ต่างกันเลยแม้กระทั่งน้ำหนักด้วยน้ำหนักก็แบบมีลักษณะแบบเหมือนกันนุ่งหน่วงมือเหมือนกันเลยเห็นไหม องค์จะเป็นล่ำล่ำอ่อนช้อยแต่ล่ำล่ำเห็นไหม ดูสภาพผิวไม่ได้ต่างกันนะ นะครับถึงจะเป็นคนละกุแต่ว่าคำว่าพระกุมันมันดูอายุพระไงมันก็ยังดูเหมือนกันอยู่นะนะครับดูแบบใกล้เคียงกันนะนะความหมายเนี่ยเห็นไหมฮะเออหรือจะเก๊ทั้งสององค์เนี่ย <laughs> เก๊ทั้งสององค์ไหมเออเก๊ผมก็ห้อยละนะฮะเออห้อยพระแท้ อ่าก็ยังไงห้อยพระเก๊นี่แหละ <laughs> นะฮะเอออันนี้ผมห้อยนะเนี่ยอันนี้ผมห้อยเอออันนี้ก็ว่าจะห้อยเหมือนกันอ่าเห็นไหมอันนี้ก็ดูยาก เนาะ แต่ก็ต้องอาศัยความมั่นใจในตัวเองด้วยแหละในการที่จะเช่าหาเช่าเก็บนะครับผมก็มั่นใจแหละถึงได้เช่ามานะครับอันนี้ก็มั่นใจมาก เช่ามาแล้วก็เลี่ยมกรอบแล้วก็แขวนเลยเออนี่เห็นไหม นะครับ ส่วน ส่วนสมเด็จก็ นะครับก็ ดูแท้แต่ว่าเทียบพิมพ์แบบเขาไม่ได้เขียนอะไรไว้ให้ก็ต้องไปเทียบพิมพ์เอานะครับแต่ผมก็สรุปเป็น แนวทางนะครับว่า น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามชัยนาทนี่แหละนะครับพอเทียบพิมพ์แล้วนะครับเทียบพิมพ์เทียบทำเนียบแล้วนะออกไปทางนั้นนะครับผม เอ้านะครับถ้าอยากให้มั่นใจก็ไปหาผงน้ำมันถ้าได้แบบนี้นะพิมพ์แบบนี้แต่เป็นเนื้อแบบนี้เนี่ยโอ้สวยเลยนะครับเออพิมพ์แบบนี้ นะครับแบบนี้เลยแต่เนื้อแบบนี้เนี่ยอืมสุดยอดเลยเอ้าเอาไหม นะครับผมก็ไม่เป็นไร นะครับผมท่านก็สร้างหลายเนื้อนะครับแต่ว่าพระแท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอนนี่นี่แท้ดูง่ายอยู่หรอกนะครับผมอ้าวโอเคนะครับผม ก็ดูพระเก่าพระใหม่พระลึกลับพระลึกลับกินตับตัวเองพระดูแล้วงงง งงงงปวดหัวนะครับเออเอาอะไรมาให้ดูก็ไม่รู้ดูพระไม่รู้เรื่องเลยดูขี้เล็บดีกว่า <laughs> นะเอ้านะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ